เอาสั่น
บ่ทันได้เว้ากันอยู่
เฮ้ย ว้ายนั่นเห็นว่าบ่ต้องเว้ากันอยู่ จะว่าผิดกันอีหลีเลย
เพิ่นคืออยู่เทิงรถนำกันเพิ่นบ่
ผิดกันอีหลีนี่แหละ บ่เว้ากัน บ่เว้ากัน 12 มื้อแล้ว นับมื้อพร้อม
คันผิดกันอีหลีหมู่ข่อยก็บ่ปานใดดอก แต่ซุมทางบ้านก็สิตายแล้ว
บ่ว่าแต่ซุมทางบ้านแล้ว
ไม่หยัง
ซุมนั่งรถไปนำกันก็สิตายแล้วเดี๋ยวนี้
เอาคือว่าจังซั่น
กดดันเนาะ
โอ้ย สิแม่นอีหลีเด้ กูได้ยินข่าวอยู่
ขยี้แล้ว เริ่มขยี้แล้ว
มันมีอันเพจหนึ่งโพสต์ว่า ทะเลาะกันจริงๆ แหละ ได้ยินว่าจะปันลูกคนละคน
ปันจังไหนลูก ปันได้
จะปันลูกคนละคน
ปันลูกจังไหน ลูกคนนี่บ่แม่นลูกหมาน้อย
เอาแล้วก็
บ่แม่นหมาน้อย เพราะสิมาได้ปันง่ายปานนั้น หาเว้าไปทั่วทีปทั่วแดน
อย่าพาตัวกัน อย่าพาตัวกัน ประกาศก่อนไร้สาระ รถทะเบียน
เรื่องไหนอีก
เรื่องเขาสิปากันนี่กูว่าแล้วอยู่
เอามาแล้วไง
โอ้ย ชาวบ้านเจ้าจะเป็นมา
โอ้ย
แล้วกูบ่นอนจักเทื่อแล้ว
จะเป็นเปิดประเด็นนอน มื้อนี้ทั้งมีไลฟ์สด เดี๋ยวเขาเจ้าก็ตัดเอาไปลงติ๊กต็อกก็สิเป็นข่าวอีก
ตัดก็ตัดแล้ว
สิปากันจังได๋ซั่วกูสิได้อะ
ได้ยินข่าวอยู่
กูบ่ปาง่ายๆเด้อ กูสิบอกให้
ซุมนึงก็แชทมาถามข่อยเนาะ
เออ
จะเลิกจริงๆ เหรอแจ็คกี้ เออ สงสารซ้อเนาะ ถ้าจะเลิกน่ะ โอ้ย สงสารซ้อกลัวซ้อเสียใจ เขาว่าจังซี่เนาะ
บ่แม่นดอก บ่แม่นดอก
บ่แม่นจังได๋
มื้อนี้นอนอยู่รีสอร์ทได้ยินเสียงแล้วบ่น่าสิปากัน
ยินเสียงหยัง
เพราะมันบ่แม่นเสียง
เสียงแบบไหน เสียงแบบไหน
โอ้ย
ข่อยว่าแล้ว
มันเป็นเสียงหมูกินห้ำ
เอาแม่นเขาเจ้าชวนกันไปเบิ่งซีรีส์
เสียง
เสียงคือแหบนี่ เอาเป็นหยังเสียงคือแหบ ถาม
มันบ่แม่น มันบ่แม่นเสียงนั่นดอก
เสียงหยัง เสียงหยัง
เสียงสิได้เปิดหนังโป๊
เอา เขาก็ว่ามีเมียแล้วทำไมถึงดูแต่หนังโป๊มาสั่น
เอา มันบ่มีเวลาเนาะ ก็เบิ่งต้องเบิ่งไปก่อนตัว
แต่ว่ากูว่าสิบ่ปาอีหลีดอกโต
เป็นหยัง
ว่าสิได้เสียดายเงิน 4 ล้านแม่งอีหลี
ถาม ได้ยินเสียงว่าไหน เสียงว่าไหน
ได้ยินคือยังเสียงหมูไหม
หมูไหน
เป็นอันว่าฝน
นี่ กูถามเนี่ย
เป็นยังว่า เสียงหมูมาอยู่
น่ะ น่ะ อ่านมาว่าดี
จะกูสอนให้เนาะ
เสียงหมูว่าดี เอาอีก
บ่ได้จอบจักเทื่อ เจ้าข่อยอุตส่าห์ให้นอนห้องติดกัน เจ้าคือว่าอันนี้
เจ้าได้ยินเสียงหยังบ่
นอนนำกัน นอนตารางอยู่แหม เขานอนอยู่ตาราง เขานอนเทิงเตียง
เขาป้าเขาให้เจ้านอนนำเลย
บ่
สมควรล่ะ
แต่คือว่าสุกปีนลงหันเลย
เพิ่นบ่ปากันดอก ฝากบอกซุมดราม่าอยู่ทางบ้าน อย่ามาใส่ละสอดรู้สอดเห็นเรื่องครอบครัวเขาหลาย เอาครอบครัวเจ้าของมันรอดซะก่อน
บอกไม่เอาไม่
โอ้ย ถือใจอีแม่ก็ได้
เออ